โอ้ยทรมานเกิน ไอ้เหี้ยโอ้โห เอาเรื่องเศษไม่ตกสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับก็วันนี้จะเราก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะมาลงในด่านของเก้าและหกนะครับผมก็ผมรอมานานแล้วเอาจริงๆนานที่จะได้ลงสักทีหนึ่งนะครับผมปกติผมจะลงพวกแบบว่าจะลงพวกอีเวนต์นะแล้ววันนี้คือผมอะจะต้องลงคลิปสองคลิปด้วยกันคือจะมีคลิปของเกมนี้แล้วก็มีคลิปของเกมเศรษฐีของอีเวนต์อีกก็อีเวนต์ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงครึ่งอ่ะก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับผมที่ใครที่จะพอรับชมก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้แน่นอนว่าการพก
ไง ตอนนี้มีคนขอให้ช่วยลงมาเยอะเลยล่ะ
เรารอมานานแล้วด้วย นะ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมไปช่วยคนมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะก็ มันจะติดปัญหาคือด่านนี้กับด่านนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันยังไง เห็นติดด่านนี้ถือว่าประมาณสักเอ่อสามถึงสี่คนด้วยมั้งผมไปพาเขาผ่านมาก็เกือบเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะเพราะด่านนี้คือแบบมันวัดวัดเป็นวัดตายเลย สำหรับตุ่นนะถ้าเป็นตัวอื่นนี่คือสบายอย่างเช่นพวก อ่าพวกหมาอะไรอย่างเงี้ยหมาพาราหมาเบดอะ เจอไฟบอดก็น่าจะงานง่ายหน่อยอะ แมวอีกตัวนึงอะมันสามารถตัดเกาะได้ไงอืม ก็ถือว่าดีอะนะครับผมสำหรับพวกสาย burst damage อะอันนี้ของผมเป็นสาย sup ด้วยไงมันก็เลยแบบว่า ยังทำอะไรไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาวกในด่านนี้กันเราจะมาด่านนี้ครับผม Shadow God Series นะครับผมก็หลังจากบททดสอบอันยากลำบากก็ถึงเวลาตัดสินกับเทพเงาเซราในมิติแห่งเงาแล้วภารกิจของเราคือเอาชนะเทพเงาและนำชิ้นส่วนของเทพโบราณกลับมาให้ได้ คือผมจะบอกว่าผมไปลงเล่นด่านเนี้ยมาเมื่อวานนี้นะครับผมบอกเลยเทพแม่งเสือกมีเหลี่ยม มีเหลี่ยมมากอ่ะแบบเหลี่ยมเหลี่ยมโคตรๆเลยแบบโอ้โหพูดแล้วพูดแล้วเจ็บใจมากเลยนะครับผมโอเคก็วันนี้เราก็จะมาลงในของ Shadow Godzilla กันนะ เอาละก็ ผมว่าคงผ่านนะ ลงมาขนาดนี้เนี่ยลงมาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตาแพ้มาห้าสิบหกอ่ะถือว่าเยอะอยู่นะอ่ะไปถึงแพ้เยอะอยู่นะครับผมโอเคปะลุยกัน มาโอเคก็มาถึงในหน้าฉากเกมเรียบร้อยแล้วก็ภารกิจในเฟสแรกคือคุณต้องทำลายเสาให้ครบห้าเสาก่อนนะครับผม ก็เอาจริงๆนะมันก็เป็นด่านที่แบบว่าผมเคยแข่งทำ challenge เรื่องเวลาด้วยประมาณสักผมขอไม่เกินเจ็ดนาทีตอนนั้นยังทำไม่ได้อยู่เลยก็เลยว่า แอบเซ็งอยู่เหมือนกันนะ อ่าแอบเซ็งอยู่เหมือนกัน อยู่เหมือนกันอ้าวล่วงซะงั้นเดี๋ยว โอ้ยเสียเวลาตั้งเยอะเลยโอ้ โห ที่ล่วง คือถ้าตรงนั้นอะมันจะมีจุดบั๊กอยู่ไง มันจะเป็นจุดที่จริงไม่เชิงว่าจุดบั๊กหรอก มันเป็นทางเดินของมันเลยอะนะครับผม จริงเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะเดินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มั้ง เออ ตรงนี้ อ่า เนี่ยเนี่ยมันจะมีจุดของมันอยู่ แล้วเวลาเสาคริสตัลแตกอะมันจะเปิดทางให้นะครับผม อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปผมเปิดพัดลมด้วย ถ้าเกิดแบบได้ยินเสียงแบบรบกวนอะไรมากๆก็ขออภัยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ป้อมเฮ้ยช้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้ย อันนี้คือ โคตรแบบเสี่ยงอ่ะไอ้เมื่อกี้คือเสี่ยงแบบโคตรโคตรเลย อ่ะมาเราก็เดินต่อ เราก็แบบเดินสร้างป้อมไปเรื่อยๆ เอาโคม่าหมด โอเค สวย ตั้งป้อมครับ มันจะต้องดูจังหวะมือของเซร่าด้วย มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่จะแบบว่า ไอ้ช่วง โคม่าอย่าไปกลัวนะครับผมไอ้ช่วงโคม่าอย่าไปกลัว บางคนก็กลัวเพราะช่วงโคม่าแหละ แต่ที่น่ากลัวจริงๆนะ กลัวเซร่าดูมอ่ะ เนี่ยที่มันจะใช้ดูมใส่เราอ่ะ อันเนี้ยควรกลัว แต่ว่าไอ้โคม่าอย่าไปกลัว โคม่ามันแค่แบบ มันไม่ได้ลด status อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ มันก็แค่ทำให้แบบว่า อยู่ในภาวะสมองตาย ก็คือแบบว่าเลือดเราจะน้อยเป็นผิดปกติ แต่ว่า status จะอยู่เท่าเดิมนะครับผม อ่ะ ก็ถ้าเกิดในชีวิตจริงโคม่าถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ อ่า ในชีวิตจริงอ่ะ ว่าโคม่ามันก็คือช่วงของเจ้าชายเจ้าหญิงนิทรานะครับผม ใครที่ยังไม่รู้ก็ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกว่าโคม่าลักษณะมันจะเป็นยังไง คือผมพอน่าจะรู้นิดหน่อยนะครับผม โคม่าในณที่นี้อ่ะ มันหมายถึง เป็นเข้าสู่ภาวะสมองตาย คือแบบเป็นช่วงเจ้าชายนิทรา เจ้าหญิงนิทรา จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าผู้คนจะหลับไหลอยู่ คือจะหลับแบบหลับยาวมาก จะตื่นอีกทีก็ไม่รู้อะไรแล้วว่าตัวเองอยู่นะที่นี้ทำอะไรอยู่นะครับผม ก็อันนี้คือพอรู้คร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลความจริงมากันครับผมว่าโคม่าคืออะไรนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีเอ่อแผนเกมอื่นด้วยอากาศนะ แบบมีหลายเกมอะแต่ว่าช่วงนี้ก็ขอเอาเกมนี้ก่อน เอาเกมนี้ให้รอดก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดมีคนมารับชมเยอะเท่าไหร่ผมก็จะยิ่งทำเพิ่มอีกเท่านั้นนะครับผม โอเค ยังโคม่าอยู่เลย แล้วก็เรา ถามว่าผมกดได้ไหม กดได้นะ เลือดแค่นี้ก็ไปไหว แต่ว่าผมเอาแบบ safe safe ดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้คือมัน Advanced Mode ด้วยไง Advanced Mode คือเลือดจะไม่รี เอ็ม พี จะไม่รี นะครับผม โคตรเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทาย มันจะท้าทายมากเลย เฮ้ยนี่มันชิ้นส่วนของเทพโบราณนี่
จริงคือเท็จเท็จคือจริง สิ่งที่เจ้าอาจจะเป็นหินที่หลอกลวง เจ้าผู้กล้าแห่งแสงเอ๋ย เจ้าเก่งมากที่พามาถึงที่นี่ได้นะยะ ถ้าเจ้าคิดว่าสามารถทำลายแผนของเทพของข้าได้ก็ลองดูดิ
อย่า ชอบจริงคำว่าทำลายแผนเนี่ยอืมอืมอืม โคตรแบบ มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรเออ ชอบทำลายแผนจริงแล้วดูมันสร้างป้อมช้ามาก โอ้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  ไอที่สร้างป้อมช้าไม่แปลกนะดูอินนะอินมันอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้านะครับผมผมว่าคนน่าจะแบบ มีบ่นกันบ้างแล้วว่าทำไม อินน้อยขนาดนี้ผมเล่นสายแบบเป็นสายแบบกึ่งกึ่งอ่ะจะสายกึ่ง เอ จี กับสายกึ่งทออ่ะอ่านะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะกันนะครับผมโอเค สร้างป้อม reload ครับโอเคก็เดินหนี ยกหนึ่งสอง สามเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่แบบเทพอ่ะมันจะเหลี่ยมอ่ะมันจะแอบเหลี่ยมกับเราอ่ะจะมีเทพหนึ่งตนเหลี่ยมกับเรานะครับผมอีกสองตนที่เหลือจะไม่เหลี่ยมเออจำไว้ นี่หนึ่งเนี่ยไหมมีโคม่ามา สอง มีสามครับ โอเคแล้วก็สร้างป้อม เราต้องมานั่งนับจังหวะด้วยว่าเทพมันใช้กี่ครั้งถ้าเล่นคนเดียวจะง่ายแต่ถ้าเล่นสองคนหรือสามคนอ่ะมันจะเริ่มแบบยากๆแล้วยิ่งห้าคนยิ่งยากไปใหญ่แต่ว่ามันจะสามารถแบ่งแชร์ damage ได้ หนึ่ง สอง โอมาโอเค ซิงโคใกล้จะหมดแล้วสามอุ้ย เฮ้ยใช้ยาก่อนใช้ยาก่อน ตัวเล็กตัวเล็กฆ่าไม่ตายเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยบอกแล้วแม่งมันจะมีเหลี่ยมก็เหลี่ยมกับเราได้แม่งโคตรเชี่ยเลย ผมกินยาอีกทีก่อนนะครับ เอาละมาซิงโคใกล้จะหมดยังเนี่ย หนึ่งสอง สามโอเค เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวสว่างนะ โอเคโอ้โหโผล่มาเลยเหรอโอเคซิงโคครับ ตรงนั้นแตกยังไงโอเคแตกแล้วเลือดบอสก็น่าจะเหลือสองแสนห้าเลยเหรอ ตรงโผล่มาอยู่ หนึ่ง สามสามสองโอเค ต่อไป โอ้โหสวย reload ครับก็สร้างป้อมอ่าโอเค ตัวเล็กไม่ยิงเยอะเลย หนึ่งสองอ้าวมือยกอย่างนี้ สามโอเคโอ้ เนี่ยบอกเลย โคตรเกลียดอ่ะ เออและอย่างหนึ่งนะแร่ผมไปลงมาแล้ว มึงตกยากมาก ไอ้เหี้ยแร่ตกแบบมึงโอ้โหตกยากเกินแบบตกยากแบบตกยากโคตรๆเลยแบบโอ้เซ็งอ่ะคือแบบมีแอบเซ็งนะ <laughs> แร่ตกยากมากเลย ก็เลยแบบว่าผมก็เลยแบบไปหาคนอื่นมาลงด้วยคือ ผมอะจะบอกว่า ผมจะเก็บของหรือไม่เก็บก็อยู่ที่ตามอารมณ์ของผมนะบางทีถ้าเกิดแบบอารมณ์แบบมันชั่ววูบอ่ะอ่าผมจะบอกว่าเอออย่าเพิ่งเก็บนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดแบบว่าเออพวกคุณทำให้แบบว่าดีอ่ะอืมผมก็จะแบบให้เก็บได้แต่ว่า มันต้องอยู่ที่ความพิจารณาเออความพิจารณาของผู้เล่นด้วยแล้วกันนะครับผมว่า คุณอยากได้อะไรแต่ถ้าเกิดแบบว่าอ่าคุณอยากได้เศษเล็กผมก็ให้นะอ่าเศษเล็กเศษกลางผมให้หมดนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแร่เซร่าผมจะขอคุยกันก่อนว่าถ้าอยากได้เอาไปทำอะไรอย่างนี้เช่นถ้าเกิดเอาไปขายผมก็บอกว่าผมก็ไม่อนุมัติแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้อย่างอื่นเช่นแบบเอาไปตีอะไรอย่างนี้อ่าผมจะ ถ้าเกิดผมได้ก็อ่าผมอาจจะต่อให้นะครับผมโอเค นี่คือแบบ ถ้าสำหรับคนที่เคยแบบมาฟาร์มเวลกับผมหรือมาอะไรอ่ะ อ่าผมก็แบบจะพูดคุยให้ครับผมตอนนี้เทพเหลือเก้ามือละ มันเป็นเสียเวลาไอ้ตรงตกไอ้ตรงแถบแรกอ่ะ ไม่น่าเสียเวลาหรอกจริง โอเค แตกแตกอีกเออ อันจ้า แสบตาไปดีหนูอ่ะแสบตาไปดีแทบ แสบตาอีก ระเบิดใส่หน้าเลย แสบแสบก็ยังแสบ ตอนแรกก็ไม่ตกเศษเล็กก็ไม่ตก สุดยอด โอ้ยทรมานเกิน ไอ้เหี้ยโอ้โห เอาเรื่องเศษไม่ตกสักอย่างอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตร เจ็บอ่ะ สุดยอดเลย โอ้ยตายตายตาย โอ้รู้สึกปวดเฮียนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดคุยกันนะครับผมคือเออรอบเมื่อวานนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่ผมให้เก็บของได้คือผมจะลองความเร็วไงแต่ปรากฏว่าเออผมเร็วกว่า <laughs> ได้แร่เซร่าแต่ว่าผมก็จะ ถามว่าไปทำอะไรก็น่าจะเดี๋ยวรอยัดปืนอ่ะ ปืนน่าจะยัดใหม่อ่ะอันเนี้ยผมพูดจริงก็ปืนน่าจะยัดใหม่เพราะว่าปืนมันทอยี่สิบเก้าไงผมใช้ ปืนตุ่นเลยฟักทองก็ทอประมาณ ปืนปืนฟักทองทอสิบหกอ่ะผมได้ทอแค่สิบสามเองอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเลฟใหม่ด้วยไงปืนไม่แรงพอนะครับผม ส่วนชุดส่วนหมวกก็ น่าจะพอแล้วล่ะอ่าน่าจะถือว่าโอเคละหมวกนี่ยากจะยากอยู่อะ <laughs> หมวกนี่ยากต้องหาเมล็ดเออ เมล็ดม่วงอะตั้งสามเม็ดอะแม่ง <laughs> เป็นอะไรที่แบบเหี้ยมากนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะติดตามกันชมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมขออนุญาตเป็นเก้าทับหนึ่งกับเก้าทับสองนะผมจะขอกลับมารี rerun กลับมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย